สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับ Daniel เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ครับ Daniel ก็จะมาพูดถึงวิธีการของการทำตัว Pattern กระเบื้องเนาะ Pattern กระเบื้องแบบนี้นะครับปกติเวลาเราอัปโหลด Paving ขึ้นเนาะเขาก็จะมี Pattern ให้เลือกเป็นลายเป็นแบบไปเลยนะครับแต่เราไม่เคยทำ Pattern กันเองเนาะเดี๋ยววันนี้ Daniel จะมาอธิบายครับวิธีการทำ Pattern ของกระเบื้องแบบนี้บน Coohom นะครับวิธีการครับจะอยู่ที่หลังบ้านนะครับเขาจะเพิ่มอยู่ตรงนี้ครับ New Paving แล้วก็ create new parameter ตรงนี้นะครับ เราจะเป็นการทำกระเบื้องแบบ parametric นะครับอ่ะตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่า Account ไหนไม่มีนะครับ ต้องติดต่อกับทางของ Account Admin นะ Admin จะเข้ามาเปิดสิทธิ์ตรงนี้ให้ครับอ่ะแล้วเขาก็จะกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ edit นะฮะ เขาจะสามารถทำการที่จะเลือกเอ่อ role ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ลองทำให้ดูก็ได้ครับ ตรงนี้ครับจะมี application role อยู่เลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับ จะมีเรื่องของ parametric paving editor อยู่ ต้องติ๊กถูกตรงนี้ให้ก่อนนะครับ แล้ว account นั้นถึงจะมีสิทธิ์ในการทำนะฮะ โอเคนะครับอ่ะมาดูกันว่าไอ้ที่มันบอกว่าเป็น parametric เนี่ยมันเป็นแบบไหนบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เรากดเข้าไปที่ wall editor อ่ะเขามีตัว pattern แล้วครับ หมายความว่าเขาจะ control อะไรได้อีกเนาะอ่ะตัวอย่างอันนี้ครับมันมี pattern มาแล้ว เราจะสามารถ control กระเบื้อง A กระเบื้อง B ได้นะฮะ กระเบื้อง A กระเบื้อง B ตรงนี้ แล้วก็ความสูง ความกว้างนะฮะ gap ของเขานะครับ แล้วก็ gap สี สีของ gap ของเขานะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยกระเบื้อง กระเบื้อง A ตรงนี้เนี่ยเดนนี่บอกว่าอยากจะเปลี่ยนลายเนาะ อยากจะเปลี่ยนลาย เปลี่ยนเป็นลายนี้นะฮะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าความสูงของเขานะครับ มันสูงไปนะครับ พันสองร้อย เอาสให้เหลือสักหกร้อย ความกว้างเนาะอันนี้ให้เหลือหกร้อยเท่ากันกลายเป็นมุมแบบนี้นะครับ โดยที่ pattern เขาจะยังไม่เสียรูปเนาะ หรือความสูงของเขาที่สูงเกินไปนะฮะ อาจจะให้หันลงมานะฮะอย่างนี้ก็สามารถที่จะ control ได้นะครับ หรือเส้น gap ที่อยากจะเปลี่ยนสีนะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะฮะตัวพวกนี้นะฮะ เดี๋ยววันนี้จะมาคุยกันครับว่าเราจะใช้งานเขายังไงนะครับ วิธีการครับเราไปที่ตัวหลังบ้านนะครับ ไปที่ Enterprise Catalog เนาะ แล้วก็มาที่ Product ครับ แล้วก็ไปที่ Paving ครับ พอเอา Cursor Mouse มาชี้ตรง New Paving ตรงนี้ครับ เราก็กด Create ได้เลยนะฮะ Create ตัวข้างล่างเนาะเขาจะเด้งเข้ามาหน้านี้นะครับ อย่างแรกเลยครับ เราก็จะเห็นพื้นที่สีขาวๆแบบนี้เนาะนี่คือพื้นที่ทั้งหมดนะครับที่เราจะทำนะครับ แต่อาจจะเยอะเกินไปนะมันอาจจะกว้างไป อันนี้เขากรอบของเขาเป็น หมื่น คูณ หมื่น เนาะเดี๋ยวนี้มีความรู้สึกว่าเยอะไปเดี๋ยวนี้อาจจะทำเป็น สามพันสองร้อย เนาะคูณ สามพันสองร้อย นะครับพอ pattern เราซ้ำๆอยู่แล้วนี่เราก็ดูแค่พื้นที่เล็กๆก็พอครับเพราะเดี๋ยวเราจะทำ pattern นะ pattern ที่เราจะทำวันนี้ครับจะเป็นประมาณนี้นะฮะเราจะดูว่าลายของเขาเนี่ยมันดูเป็นแผ่น A แผ่น A แผ่น B แล้วก็เรียงตับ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 กันไปอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราแยกกันออกมาจริงๆเนี่ย pattern เขามีแค่นี้เองนะฮะก็คือ สอง แผ่นติดกัน แล้วก็มีแผ่นที่เป็นคั่นหนึ่งแผ่นนะครับอ่ะเราก็จะทำการร่างเริ่มตั้งข้อมูลนะครับ อย่างแรกเราก็ตั้งตัว canvas ของเราก่อนอ่ะเอาแค่ สามหมื่น เอ่อ สามพันสองร้อยคูณสามพันสองร้อย พอเนาะเดี๋ยวมันใหญ่ไปอ่ะส่วนสำคัญครับของเรามาตรงนี้ครับ parameter parameter ก็คือไอจุดที่เราแก้ได้เมื่อกี้ครับ ที่เราให้คนข้างหน้าบ้านเขาแก้ได้แก้เลือกได้นะครับ เราก็เริ่ม add ได้เลยอ่ะตัวแรก Daniel ก็คือจะเป็นตัว paving A นะครับอ่ะตัวนี้ถ้าเขาขึ้นสีแดงอย่างนี้แสดงว่ามันไม่ถูกต้องคือเว้นวรรคไม่ได้นะฮะ paving A นะครับผมอาจจะตั้ง reference reference เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ใช้นะครับ ตั้งเขาให้ง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้นะถ้าเป็นตัวใหญ่ต้องตัวใหญ่หมดถ้าเอ่อถ้าเป็นตัวใหญ่ก็เวลาพิมพ์สูตรก็ต้องเป็นตัวใหญ่ด้วยนะครับ ตัว reference กระเบื้อง A Daniel เลือกเป็น material นะครับแล้วเรามาเลือกว่า material A ที่เราจะทำให้เขาเป็น default เนี่ยคือตัวไหนนะครับเดี๋ยวนี้เอาเป็นตัวนี้นะฮะแล้วก็ save นะฮะมาดู material B นะครับเดี๋ยวนี้ก็ตั้งอีก paving B เนาะ reference เดี๋ยวนี้เป็น B นะครับตรงนี้เป็น material นะครับ ตัวที่เป็นขีดๆเดี๋ยวนี้จะเอาเป็นอีกลายหนึ่งเนาะ search ได้นะครับ ถ้าเกิดไม่ search เดี๋ยวนี้ก็จะมาเลือกเลือกมัวๆเอาตรงนี้นะครับ paving B นะครับ อย่างที่สามนะครับที่ Daniel จะทำก็คือเรื่องของเอ่อความกว้างเนาะความกว้างเดี๋ยวนี้ก็จะทำเป็นความกว้างไปเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราทำเป็น number นะครับพอให้เราใส่ได้ ต้องการให้เขากว้าง หนึ่งพันสองร้อย นะแผ่นใหญ่เลย หนึ่งพันสองร้อย นะครับอ่ะส่วนถัดมาความสูงนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ให้เป็นความสูงนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้ต้องใส่ไปเลยก็เป็นหกร้อยแล้วกันนะฮะตัวถัดมาครับที่เราจะต้องใส่อีกก็คือเรื่องของ gap นะครับ เรื่องของ gap เนาะเดี๋ยวนี้ตั้งเขาเป็น e แล้วกันฮะ แล้วก็ gap เขาค่าของเขาเป็นตัว numeric เนาะเดี๋ยวนี้ใส่สองไว้นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับก็คือเรื่องของ gap color นะครับ กับ color นะฮะ เดี๋ยวนี้ก็ใส่เป็นค่า F ละกันนะครับ แล้วก็ทำเป็น color parameter ไว้เป็น safe เป็นสีดำอ่ะ ทีนี้ครับ เราก็จะมาเริ่มลงมือทำกันแล้ว เราเซตค่า parameter ที่คนหน้าบ้านเขาจะเลือกได้แล้วนะครับ พวกนี้เราก็จะมาลิงก์ค่ามาลองทำ pattern กันดูนะครับ ขั้นตอนแรกเลยครับ เราก็ลากกระเบื้องเข้ามาครับ ตรงนี้เราลากอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่เลย นะแผ่นมันเริ่มเทิมขนาดนี้นะฮะ ไม่ต้องตกใจนะฮะ เราลากเสร็จแล้วเราทำตัวนี้ก่อนนะฮะ ไปลิงก์เขานะฮะ ไปไหนแล้ว อ๋อ เขาไปอยู่นี่นะฮะ แล้วก็ move เข้ามานะฮะ ตัวแรกนะฮะ กับอีกตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็เหมือนเดิม ลิงก์เขาเป็น B นะฮะ มาเริ่มทำครับ ทีละอันเนาะ ตัวแรกครับ Daniel จะทำการทำขนาดเขาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำว่า material นี้เราจะ processing เขาครับ เราเปลี่ยน processing เขาเป็น yes นะครับ ค่าความกว้างของเขาเราก็ใส่ไปเลยเป็น W นะครับ ค่าความสูงเขาเราใส่ เป็น H ใช่ไหมใช่ ฝั่งขวาใส่ค่า H มานะฮะ นะครับ ตรงนี้เราได้ความสูงแผ่นแรกมาแล้ว นะฮะ กับแล้วก็ duplicate ไว้เลยก็ได้ครับ เราจะทำการคลิกตรงนี้แล้วเราก็ทำการ copy ไว้ก็ได้ จุดเดิมตรงนี้มาแปะเข้าไว้อีกหนึ่งแผ่นอ่าเราเตรียมทำเนาะ อันนี้เดี๋ยวเรา move เข้ามาข้างล่างก่อน อ่ะ ทีนี้ครับ เราทำแผ่นที่มันเป็นแนวขวางใช่ไหม แนวขวางเขาเราก็ต้อง processing เหมือนกันนะฮะ ความกว้างของเขาก็คือ W อย่าลืมลิงก์นะ ความสูงของเขาเนี่ยไม่ใช่ละ ความสูงของเขาเนี่ยตอนนี้แดเนียลบอกว่าของเขาเนี่ยสูงตรงนี้เนี่ยคือหกร้อยเอ่อพันหกร้อยเนาะแดเนียลอยากให้เขาสูงแค่เอ่อหนึ่งในสามเนาะ เพราะฉะนั้นแดเนียลก็ทำเป็น h หารสามนะฮะ อ่าเพื่อให้เขามา เอ่อ เป็นขนาดที่ถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วเรามาย้ายตำแหน่งครับ จะทำการย้ายอย่างนี้ก็ได้นะ ก็คือกด move กดที่เดิม แล้วก็ move มาลงล็อกเขา หรือเราจะกดที่ตัวเขาเองนะครับ แล้วก็ลาก location x location y ตรงนี้เป็น ศูนย์ กับ ศูนย์ นะฮะ เรียบร้อยเนาะ ทีนี้แผ่นที่สองครับ อันนี้ค่อนข้างสำคัญนิดหนึ่งนะฮะ เมื่อกี้ลิงก์หมดหรือยัง ลิงก์แล้วเนาะ ลิงก์แล้ว โอเค อ่ะ แผ่นที่สองตรงนี้ครับ เราจะต้องคำนึงนิดหนึ่งว่าเราจะต้อง move เขามาตรงนี้ถูกไหม มันต่อกันนี่ แต่ ตรงนี้ครับ ยังไงตรง x เนี่ยมันเป็นศูนย์อยู่ละ ไม่ผิดแน่ๆ แต่ค่า y เขาอะครับ มันจะต้องเป็นตำแหน่งที่ขยับแบบพารามิเตอร์เนาะ เพราะฉะนั้นความสูงของตัวข้างล่างนะครับ เขาคือ h หารสามนะครับ เพราะฉะนั้นตำแหน่ง y ของเขาตรงนี้คือ h หารสามครับ อ่า นะครับ ทันไหม ทันเนาะ และเราก็ทำการเลือกแผ่นนี้ครับ เหมือนเดิมเลย ตำแหน่งของเขาที่ถูกต้องในแนวแกน x เนาะ ก็คือศูนย์นะครับ อ่า ตำแหน่งแนวแกน y ของเขา เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าเมื่อกี้มีค่าตรงนี้นะครับ เป็นความสูงเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็คือความสูงของอันนี้ทั้งแผ่นเนาะ ก็คือ h นะครับ ทำการบวกด้วยไอแผ่นข้างล่างก็คือเท่าไหร่ฮะ d หารเอ่อ h หารสามอ่าเขาก็จะลงมาตำแหน่งนี้นะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนถัดมาครับ อันนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ ก็คือการ shift รวมอ่าเดี๋ยวนี้คลิกสามแผ่นตรงนี้นะครับ แล้วกดตรงนี้ครับ convert to paving method เขาจะกลายเป็นแผ่นเดียวครับ อืม ตรงนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะ เพราะว่ามันจะกลายเป็นหนึ่ง pattern นะครับ แล้วจะขยับเขาไปปูในตำแหน่งไหนนะครับ เรามาจะจัดการต่อนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เขาจะขึ้นตำแหน่ง direction ของตัว U กับตัว V นะครับ direction ของตัว U เนาะ ก็คือในแนวแกน x นะครับ ตรงนี้ค่าของเขาก็คือไปในแนว W นะครับ ในแนว W นะฮะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัว positive ตรงนี้ขึ้นไปให้เห็นนะ ขึ้นไปในแนว W นะครับ ส่วนในแนวของแกน Y นะครับ เขาไปในแนวความสูงนะฮะ เป็น H นะฮะ เห็นไหม เขาจะเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาตรงกับที่เราต้องการนะฮะ หลังจากนั้นครับตัวค่าถัดมาค่า v นะครับ ค่าในแนวของฝั่ง v ตรงนี้เป็นศูนย์เนาะ ส่วนค่า y ตรงนี้มันจะกลายเป็นสองนะครับ คูณกับความสูงถูกไหม คูณกับความสูง คูณกับความสูง บวกด้วยความสูง หารสาม เพื่อให้ได้ เพื่อให้ได้ตำแหน่งตรงนี้ เพื่อให้ได้ตำแหน่งตรงนี้นะฮะ ความสูงหารสามนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เป็น unlimit unlimit ถูกต้องแล้ว เหลืออะไรอีกที่ต้องเซตนะฮะ gap ตรงนี้นะครับ gap ตรงนี้เราก็ลิงก์ไปกับตัว e นะครับ เพื่อให้เขาแก้ได้เนาะ ส่วนสีของ gap นะครับ เราก็ลิงก์ไปกับ gap color ตรงนี้ค่า f นะฮะ เสร็จแล้วครับ เราทำการกด save as ครับ แล้วเราก็เลือกเป็นตั้งชื่อเนาะ Daniel ศูนย์สอง นะครับ ตรงนี้ถ้าเรามีการตั้งโฟลเดอร์ไว้ในนี้เนาะ ก็สามารถที่จะมาตั้งโฟลเดอร์เลือกโฟลเดอร์ตรงนี้ได้ แล้วกด save ครับ ถ้าเราทำอย่างนี้จบแล้วครับ เวลาไปถึงหน้าการใช้งานข้างหน้านะฮะ เขาจะยังไม่โผล่ ถ้าเรามาหน้านี้แล้วกด Wall Editor นะ เขาจะยังไม่โผล่นะฮะ Edit Paving ในหน้า Edit Paving นะฮะ แล้วก็มาที่ Enterprise เขาจะยังไม่โผล่นะฮะ อันนี้ของเดิม อันนี้ของเดิม ของมาเลยเป็นสีดำนะ เขาจะยังไม่โผล่ สาเหตุที่เขายังไม่โผล่นะครับ เพราะว่าเราจะต้องไปที่หลังบ้านนะครับ ไปที่หลังบ้านนะ กด exit ตรงนี้นะครับ แล้วมาที่ paving ตรงนี้ก่อนนะครับ เลือกไปที่โฟลเดอร์ที่เราเลือกนะครับ เห็นไหมเขาขึ้นว่า wedding for storage นะฮะ เราติ๊กถูกตรงนี้ฮะ แล้วเราทำการ stock stockage เขาก่อนนะฮะ กดโอเคนะครับ เท่านี้ครับหน้าบ้านนะ เดี๋ยวนี้ออกตรงนี้ก่อน หน้าบ้านก็จะสามารถหยิบใช้ได้ละ มาที่ Enterprise อ่า เห็นไหม เขาก็จะมาในตำแหน่งที่เราต้องการนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ตามที่เราต้องการเลยครับ อันนี้เป็นแบบที่หนึ่งนะครับ ไว้เดี๋ยวเรามามีคลิปเพิ่มเติมเนาะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันทำได้อีกหลายแพทเทิร์นเลยครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ